สวัสดีค่ะ มหาเดวีพยากรณ์ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำวันที่หนึ่งถึงสิบหกธันวาคม คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีมังกร มหาเดวีขอความช่วยเหลือจากทุกคนนะคะ เผอิญมีหลายคอมเมนต์บอกว่าไม่ค่อยเห็นคลิปวิดีโอของมหาเดวีอัพขึ้นค่ะเอ่อยังไงขอให้แก้ไขแบบนี้ค่ะ ให้กดยกเลิกติดตามก่อน แล้วก็กดติดตามอีกครั้ง อย่าลืมกดติดตามอีกครั้งนะคะ แล้ววิดีโอจะขึ้นมาเป็นปกติค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นพลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีมังกรค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบ อาจจะเป็นทหารตำรวจหน่วยงานราชการที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ระมัดระวังอุบัติเหตุของหายสิ่งที่ไม่ดี ข่าวการเจ็บการเป็นการตายอุบัติเหตุ ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ การทะเลาะวิวาทมีปากมีเสียง การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียง รถไฟชนกันความลับรั่วไหล ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ จะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานกินเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง งานแต่งงานบวช งานกฐิน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ค่ะ เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือ อาจจะเป็นเงินที่คุณลงทุนไว้ หรือเงินโชคลาภ เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในชาวราศีมังกรค่ะ แม้จะมีก้อนใหญ่เข้ามา แต่ก็ไม่ค่อยเหลือเก็บ มีซ้ายจ่ายขวา มีเข้ามาจ่ายออกไป ทำเกี่ยวกับเรื่องเงินทุนหมุนเวียนค่อนข้างดีค่ะ จะได้เงินจากธนาคาร จากแหล่งเงิน จากสถาบันการเงิน เงินก้อน เงินตกเบิก เงินจากธนาคาร เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ ชีพจรลงเท้า อยู่ไม่ค่อยติดที่ มีเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ อยู่ไม่ค่อยติดที่ มีเกณฑ์การเดินทางค่ะ การงานจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น มีชัยชนะเหนือศัตรู ทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกี่ยวกับการงานจะประสบความสำเร็จ ได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือ ให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะ มีเกณฑ์ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ ความรักครั้งใหม่ก็เป็นไปได้ค่ะ จะมีสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ แต่คนโสดระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ รักครั้งนี้ให้ระวังความเสียใจ ความทุกข์ ความกลุ้มเป็นกังวลค่ะ รักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้า รักที่ไม่เป็นดังเป้าหมาย รักคนนี้ก็เสียรายคนนั้น ขอให้ระวังในเรื่องของหัวใจด้วยค่ะ แต่ยังไงก็ตาม แม้จะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ วันเวลาและสายน้ำที่หมุนเวียนเปลี่ยนไป จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ ระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย มารร้าย สิ่งไม่ดี ของไม่ดี คนไม่ดี เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันพัวพันค่ะ จิตใจอารมณ์ยังคงแปรปรวนฟุ้งซ่าน คิดมากวิตกกังวลใจ ความรักก็ระวังรักสามเศร้า รักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้า รักคนนี้ยังก็ยังคงทิ้งคนนั้นไม่ได้ค่ะ จะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษา งานด้านต่างประเทศการเดินทางไกลต่างประเทศค่อนข้างดีค่ะ วันเวลาจะนำทางกงล้อแห่งความสุข จะพัดพาให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรคพบกับความสุขความสำเร็จ ให้มีความอดทนมีสติในการตัดสินใจในทุกสิ่งค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีมังกรประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบหก ธันวาคม การเงินแม้จะมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป แต่ก็ยังคงมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาให้ได้ใช้จ่าย เงินทั้งเงินก้อนใหญ่และเงินพิเศษ โชคลาภก็สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ มีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น แต่ระวังรักคนมีเจ้าของ แม้กระทั่งคนที่มีคู่ ระวังรักสามเศร้า รักซ้อนซ่อนรักเกิดขึ้น ระมัดระวังไปรักคนที่เขามีเจ้าของ ความชั่วร้าย การโดนหลอกก็ขอให้ระวังด้วยค่ะ การงานจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น มีปัญหาอุปสรรค แต่จะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ ระมัดระวังอุบัติเหตุ ระมัดระวังสุขภาพด้วยค่ะ